สวัสดีครับวันนี้อาก้ามาดูของเล่นมาออกอัดครับ
รีวิวเหรอ
ใช่ครับลองเล่นแกะดูกันเลยครับ ทุกคนเดี๋ยวก็ ให้ทุกคนดูครับ ตอนนี้ แสงหัวตัวนี้ไม่ได้แสงหัวตัวนี้อิมเพอร์เตอร์ตัวนี้แสงหัวตัวนี้เป็น ทางต้นไม้ตัวนี้เป็นตัวปกติตัวนี้เป็นแสงหัวขาวตัวนี้ก็ หัวสองชั้นตัวนี้ก็แสงหัวตัวนี้เป็น คุณหมอนี่แหละ ลงอีก
ตอนนี้มันล้มหมดเลยทีนี้แต่ละตัวมันถอดได้ป่ะออก้าลองดูสิ ตัวนั้นอะตัวที่น้องหยิบนี่แหละ
ทุกคนเดี๋ยวก็แตก
ถอดได้ เออมันถอดหัวถอดกระดูกได้ด้วย
แต่มันก็มีรู ทุกคนเดี๋ยวก็จะมาแต่ตัวสิ่งนั้นกันเลยครับ
ลองตัวดำนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษยังไง อุ้ยตัวดำมันถอดออกได้เหรอก้า
ใช่มีกระตู
มันเป็นกระดูกเหรอ
ใช่พอมาเอาตายปุ๊บมันก็เห็นกระตู ตรงนี้แหละ
ตัวนี้เป็นตัวอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไร
ลื่นเลย
อันนี้มันถอดหัวดอกไม้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะลองเอาใส่คืนสิ อันนี้ก็จะเป็นตัวดอกไม้นะทุกคน มันชื่ออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็เป็นหัวทางลงมา
ตัวไหนถอดหัวได้อีก ไหน อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ก็สีขาวไง
หันหน้ามาสิ
ตัวซ้อนกันน่ะ
แล้วตัวไหนเป็นฆาตกร ตัวนี้เป็นฆาตกรเหรอ มันชื่อตัวอะไร ตัวนี้
สีเขียว
สีเขียวนี่มันชื่อตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห เป็นนักรีวิวของเล่นที่ไม่รู้เรื่องว่าของเล่นชื่ออะไรเลยนะคะ นี้มีคุณหมอด้วย น่าจะเอาไว้รักษาเวลามีคนตายใช่ปะออก้านี่ตัวอะไรนี่
ก็สีน้ำตาลแบบนี้แหละ
มันเหมือนตูดเลยอะ <laughs>
แล้วก็เดี๋ยวก็ลองกลับหน้าไปก่อน ปี
อันนี้เป็นตัวสีแดงใช่ไหมออก้า
ใช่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 มัน
แล้วมันก็มีเข่าด้วยอ่ะ
ใส่หัวเขา
อันนี้ล่ะตัวอะไร
ตัวโซนกัน
ตัวโซกันไม่ใช่มันเป็นแบบอวกาศปะตัวเนี้ย
มันมีลูกรถกันอยู่ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะทุกคน
ใช่มันใส่
ใส่หมวกถอดหมวกได้ไหมลองถอดสิ อ๋อถอดหมวกได้ด้วยตัวนี้ถอดหมวกได้ด้วยทุกคน ใส่คืนไปเลย
มันต้องใส่ตรงนี้ เดี๋ยวบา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 
ออก้าในบรรดา เป็นสิบสิบตัวเนี่ยหนูชอบตัวไหนที่สุด
สีดำ
ทำไมล่ะ
ก็สวยดีอ่ะ
อ๋อชอบสีดำแล้วตัวไหนมันเป็นฆาตกรในเนี่ย ทำไมถึงมองว่ามันเป็นฆาตกรล่ะ
ก็โมเห็นว่าสีเขียวมันเป็นฆาตกร
เนี่ยนะ เฮ้ยมันก็น่ากลัวที่สุดเลยนะมีฟันแหลมๆมาแล้วก็แลบลิ้นน่ะ
ยาวอ่ะ
ลิ้นมันยาวเลยใช่ไหม
ใช่ รู้สึกฆ่าเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะคะบ๊ายบาย เอาเดียว